สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดของเราที่ขึ้นหน้าจอฝากไว้ด้วยนะครับแอดกันไปได้เลยนะวันนี้เช่นเคยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ยังคงมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันหนึ่งลีกเท่านั้นนั่นคือพรีเมียร์ลีกของเบลารุสนะครับหกโมงเย็นครับคู่แรกจ่าฝูงอย่างสลุตครับเปิดบ้านพบอันดับสิบหกบ๊วยอย่างเบลชีน่านะสลุตห้าเกมหลังสุดที่เปิดซีซั่นมาเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนเบลชีน่ายังไม่ชนะใครเลยเสมอสองแพ้สามคู่นี้พบกันมาห้านัดล่าสุดเนี่ยเบลชีน่าไม่เคยชนะสลุตได้เลยนะครับทำดีสุดคือเสมอสามเกมและแพ้ไปสองนัดนะตัวผู้เล่นครับสลุตวันนี้เล่นเป็นเจ้าถิ่นใช้เซอร์เกย์เชโบตาเยฟนะครับยูริคอชลอฟและโมฮัมเหม็ดบาลาส่วนเบลชีน่ามีมิกิต้าโรเชฟวลาดิสลาฟโซลาโนวิชและเลโอนิดโคเวลนะครับคู่นี้สลุตเล่นในบ้านบังคับชนะหนึ่งสกอร์นี่แฟนๆเฮ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกอร์ขาดกว่านั้นเฮ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูแล้วพวกเขาดีกว่าชัดเจนนะครับทั้งฟอร์มหลังแล้วก็การพบกันโดยตรงนะ ดูแล้ววันนี้หนึ่งประตูในบ้านพร้อมสามแต้มน่าจะมีลุ้นสกอร์ขาดเพื่อยิ้มแย้มกันเต็มแก้มก็แล้วกันมองเจ้าถิ่นครับสลุตครับ สองทุ่มตรงอันดับสามตอร์ปิโดโซดีโนเปิดบ้านพบสิบเอ็ดอย่างรุกเบรสนะครับโซดีโนนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนรุกเบรสเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับดูตอร์ปิโดโซดีโนวันนี้ใช้มักซิมบอดาเชฟคิริลเพรมูดอฟและกราเบรียลรามอสตัวรุกบราซิเลียนนะส่วนรุกเบรสครับมีวิลเลียมพาเวลเซตโกและวลาดิสลาฟวาซีเยฟคู่นี้ซอดิโนเล่นในบ้านชนะหนึ่งสกอร์แฟนๆเฮครึ่งมุมปากอยากเฮยิ้มกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมุมปากนี้ต้องยิงสองสกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วฟอร์มหลังดูดีกว่าทีมเยือนอย่างรุกเบรสชัดเจนนะครับวันนี้หนึ่งประตูในบ้านพร้อมสามแต้มน่าจะพอเบียดไหวนะลุ้นแค่สกอร์ขาดกันละกันหนึ่งประตูน่าจะพอมีมองเจ้าถิ่นครับตอร์ปิโดโซดิโนครับปิดท้ายสี่ทุ่มตรงอันดับหกอิสลอชครับเปิดบ้านพบอันดับสองรองจากฝูงอย่างวิเทปส์อิสลอชนี่ห้านัดล่าสุดชนะสามแพ้สองครับส่วนวิเทปชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งคู่นี้ห้าเกมหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทั้งคู่เลยนะเป็นวิเทปทำดีกว่าชนะได้สามนัดและแพ้อิสลอชไปสองเกมตัวผู้เล่นครับอิสลอชวันนี้ใช้พาเวลไรแบ็กกอดฟรีสตีเฟนและโมโมยันซาเน่ส่วนวิเทปมีอาเตมสกิตอฟมักซิมคาเลนชุกและเดียโก้คาริโอกาตัวรุกบราซิเลียนนะคู่นี้อิสลอชเล่นในบ้านบังคับชนะแฟนๆถึงจะเฮพร้อมสามแต้มของพวกเขาแต่ถ้าเสมอไหลสุดหนึ่งข้างซึ่งดูแล้ววิเทปเองฟอร์มหลังก็ดีกว่าและสถิติการเจอกันก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเรียกว่าสูสีมากโอกาสเสมอมีสูงในเกมนี้ดูแล้ววันนี้มองทีมเยือนดีกว่านะครับหนึ่งมุมน่าจะพอเบียดได้แบบเสมอๆอะไรอย่างนี้เนาะยิ้มครึ่งมุมปากเอาแล้วมองไปที่วิเทปส์ครับสรุปสามทีมจะดำคำเป้าพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะสลุตตอร์ปิโดโซดิโนและวิเทปส์นะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ